นะครับเมา
<laughs> คันแห้งก็เปิดบ่ทันบัดติ
ก็ถือว่าแม่ค้าเมาก็คือวันนั้นเลยหยุด
<laughs> ถูก เออ ถูกอยู่ค่ะ โอ้ มีฮอดผัดหมี่ค่ะพี่น้อง น่ากินมากเลย เดี๋ยวเอาผัดหมี่ด้วยนะคะ
มีหอยนาด้วยนะ
มีหลายอย่าง
อืมเสียดายมื้อนี้วันพระ
วันหลัง
มื้อรุนสิมาใหม่
<laughs> ก็เลยบ่นี่ที
มื้อรุนสิมากิน
วันหลังมาต้องมาแวะกิน
จุกๆ อืม
หลากหลายเมนู
มีหลากหลายเมนูจ้า มีทั้งอาหารตามสั่ง พู้นน่ะ ปลาเผาไก่ย่าง
เข้า
ชิ้นโตโต โอ้ย เป็นตาแซ่บ สาวออกินบ่ได้ค่ะมื้อนี้วันพระพี่น้อง
ปลาเผาที่นี่สดใหม่ทุกวัน
<laughs> เดี๋ยวมื้อรุนสิมารีวิวกิน
พี่ปงลังก็มานะ
อันอื่นแบบจุกๆเอาบ่ค่ะ
กับลูลูลาล่าก็มานะ
โอ้ เพิ่นว่าพี่อีทโปงลางกับลูลูลาลาก็มารีวิวร้านเพิ่นว่าซั้น
ยูนี่
เอาซิมเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
ของสดใหม่ไม่มีแห้งไม่มีของ
เดี๋ยวสาวออก็สิ อืม สดใหม่ทุกวัน
ใช่ปลาอะไรก็คือ
สดใหม่ทุกวันนี่พี่น้องผัดหมี่ถุง อืม พี่น้องคะ มาพ้อของดีแล้วเราบัดนี้
ลองชิมดู
อยู่ศรีธาตุมาสองปีนี่ เอาวนไปวนมาหาแนวกินก็บ่พ้อ
เพิ่งเปิดได้ประมาณห้า
โอ้ เพิ่นเพิ่งเปิดพะนะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นเพิ่งเปิด มา นี่บริเวณร้านนะคะ มีโต๊ะให้นั่งกิน ร้านสะอาดสะอ้านที่นั่งกินเป็นแบบบรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ มา เดี๋ยวคันอาหารมาสิถ่ายอีกสิ รออาหารแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า